เองเรามันรู้สึกอะไรยังไงบ้างลูก
ก็รู้สึกว่า 7 ปีผ่านไปไวเหมือนกันนะคะเหมือนแบบเราเพิ่งเห็นเขาเดบิวต์มาใหม่ๆ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ผ่านไปแล้ว 7 ปีก็เห็นความเปลี่ยนแปลง เห็นความสำเร็จอะไรมากมาย ก็ดีใจกับเขาค่ะ
อืมได้แบบว่ามีไปร่วมอะไรนะเขาเรียกอะไร celebrate อะไรกับเขาบ้างไหมคะในฐานะเราเป็น BLINK คนหนึ่งอะไรอย่างนี้
ยังไม่มีค่ะ ยังไม่มี
อ่า
ยังไม่ได้แบบก็กดไลค์รูปตามปกติ แล้วก็ไลค์ตามIG ของสมาชิก member ทุกคนนะคะก็
อ่าฮะ
รู้สึกเป็น 7 ปีที่เราได้ฟังเพลงอะไรที่ดีมากๆเลยค่ะ ก็ดีใจที่เขาครบ 7 ปี
แต่ในช่วงนี้ก็มีอีกหนึ่งกระแสของเรื่องว่าเอ๊ะ BLINK ก็ลุ้นเขาจะต่อหรือไม่ต่อสัญญาเราเองลุ้นด้วยไหมคะ
ลุ้นเหมือนกันเดียก็ลุ้นเหมือนกัน ก็เห็นข่าวก็ลุ้นเหมือนกันค่ะ
อ่า
7 ปี มีแต่คนถามเดียเหมือนกันว่าแบบรู้ไหมอะไรเป็นยังไงบ้าง แต่เดียไม่รู้แบบเบื้องลึกข้างหลังอะไรยังไงเลยค่ะ
อ่า
เดียก็รอฟังข่าวพร้อมทุกคนเหมือนกัน
จริงๆเราจะแอบใจหายไหมสมมุติถ้ามันไปแบบเออไม่ได้เออไม่ต่ออะไรอย่างนี้
โหใจหายสิเดียก็คิดว่าน่าจะเหมือนทุกคน เพราะว่าเราเหมือนอยู่กับเพลงเขามาตั้งแต่เริ่มแรกอะค่ะ พอวันหนึ่งถ้าเกิดว่าอาจจะไม่มีการต่อสัญญาก็คงใจหายเหมือนกัน แต่เราก็ไม่รู้ว่าอาจจะต่อก็ได้ใช่ไหมเราก็ไม่รู้ไง
อ่า ยังไงเราก็อยากให้เป็นแบบสี่สาวเนี่ย
ยังไงก็ยังอยากเห็นเหมือนเดิมค่ะ
แต่ว่าแนวโน้ม
อยากเห็นทุกอย่าง อยากเห็นแม้กระทั่งจะโซโล่ก็อยากเห็น จะเป็นวงเราก็อยากเห็น
คือ support หมด
support หมด support ทุกคน
แต่แนวโน้มจากใจในฐานะบลิงก็คืออยากให้มันเป็นในทิศทางบวกเนาะ
ใช่ค่ะ เพราะเชื่อว่าทุกคนก็อยากจะให้เป็นในทางบวกแหละเนาะ
BLINK หลายคนเขามีสวดมนต์ภาวนาขออะไรนะ
จริงเหรอ เรามีไหมคะ
เราถึงขนาดนั้นไหมคะ
สวดมนต์ภาวนา
ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ คือก็รอเวลาแหละค่ะ เดี๋ยวว่าทุกอย่างเดี๋ยวก็คงจะชัดเจนตามเวลาของเขา
อ่า
ในการตัดสินใจ
อ่า
แต่อย่างนี้ที่ผ่านมาน้องแบบว่ามีแบบเขาเรียกว่าอะไรได้ยินข่าวได้ยินอะไรอย่างนี้ไหมเพราะว่าหลายคนเขาก็โฟกัสเนาะเออ
ไปเปรยไปเปรยอะไรอย่างเงี้ยไหม
หมายถึงกับเดียเหรอคะ
เออ
ได้ได้
ก็ยังไม่ได้มีเปรยๆอะไรนะคะ แต่ก็รู้ว่าเป็นช่วงของการแบบจะหมดสัญญาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แต่ยังไม่รู้ว่าเขาจะต่อหรือไม่ต่ออย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ไม่ได้ถามลึกเลย เพราะว่าก็น่าจะเป็นเรื่องที่ต้องขึ้นอยู่กับเขาแล้วค่ะ ให้เขาตัดสินใจเอง เราก็ไม่อยากไปถามอะไรมาก
เรื่องนี้ยังไม่รู้ต้องรอแต่อีกเรื่องหนึ่งความแซ่บไม่ต้องรอแล้วล่าสุด
เหรอคะ
เป็นยังไงคะคุณเพื่อนลงทีไฟลุกเลยทะเล
อะไรเอ่ย ก็ว้าวอยู่ค่ะ
แสดงว่าปกติเราไม่ค่อยเห็นเขาในโหมดนี้
เคย
อ่า
เห็นบ้าง แต่ไม่เคยเห็นลงรูป
อ่า
ไม่เคยเห็นลงแบบว่าจังๆโป๊ะๆแบบนี้แบบซึ่งแบบเลื่อนมาแล้วเจอเลย ไม่ต้องมีอะไรแบบซีทรูบางๆ ไม่ต้อง
เออ
เดียร์น่าแซวเขาว่าไงบ้างคะ
มีแซว DM อะไรไปแซวส่วนตัวไหม
กำลังจะแซววันนี้เลยแต่ว่ามางานนี้ก่อนก็เลยยังไม่ได้แซว
งั้นแอบถามว่าอยาก
ตั้งใจชมว่า
แค
จะไปแซวว่า
ปไว้แล้วแคปไว้แล้ว
อยากจะไปแซวเขาว่าอะไรพี่อยากรู้
แบบว่าโอ้โหแบบเอ้ยหุ่นดีนะ
เออ
คือส่วนตัวเราอาจจะมีแบบเคย hang out เคยเห็นบ้างอยู่แล้วแหละ
ใช่ค่ะคือเคยไปทะเลด้วยกันมาอยู่แล้วครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาไม่ได้ลงรูปเขาเรียกว่าไงไม่ได้ลงแบบใส่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นอีกชุดหนึ่งที่แบบว่าจะมีความแบบเห็นเล็กๆเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่อันนี้คือแซ่บสุดตั้งแต่เราเคยเห็นเลย
ค่ะ อันนี้แซ่บสุดแต่หุ่นดีอะทำอะไรก็ได้อะมองแล้วสวยงาม
ไม่ ไม่หลายคนเลยบอกว่าอยากให้การันตีเพราะคนรู้สึกว่าหุ่นดีมากจริงๆเขาก็หุ่นดีแบบตรงปกเลยใช่ไหมคะ
เขาหุ่นดีอยู่แล้วค่ะตรงปกตัวเล็กเอวเล็กมาก
เออ
เอวเล็กยิ่งกว่าเดียอีกค่ะ
อ่ แล้วถ้าเพื่อนเราจะลงบ่อยๆเราจะไฟเขียวไหมคะหรือว่าเบรกบ้างเพราะหลายคนก็ห่วงนะ
ใช่ เหรอเอ้ยอันนี้มันเป็นสิทธิ์ของเขาอ่ะอินสตาแกรมเขาแล้วก็เดียคิดว่าเขาคิดมาแล้วว่าเขาจะลงอะไรเดียคิดว่าเขาเห็นแล้วเหมาะสมเขาไปที่ทะเลอ่ะก็ใส่บิกินี่ได้ก็ไม่ได้ผิดอะไรเดียว่าสวยดีนะ
อ่า อ่า เห็นหลังแล้วก็อยากเห็นหน้าบอกเพื่อนหันหน้ามาบ้างอะไรนี้ได้ไหมคะ
<laughs> เดี๋ยวบอกให้ค่ะ
<laughs> แสดงว่าเดียก็อยากเห็นเหมือนกัน
<laughs> ก็อยากเห็นเหมือนกันอยากเห็นเหมือนกันแต่รู้ว่าสวยสวยแน่นอนถ้าหันมา
อ่า อ่า นอกจากความแซ่บของเขาแล้วมันมีข่าวลือตามมาอีกว่าเอ๊ะทริปนี้เป็นทริปแบบไปออกเดทหรือเปล่า เห็นข่าวไหม
เหรอทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอ่ะ
มีกระแสข่าวเขาไปเปรียบเทียบรูปกับครอบครัวของฝ่ายชายที่มีข่าวด้วยแล้วก็เหมือนไปเที่ยว้ที่กรีซด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยสถานที่เดียวกันอะไร
โอ อันนี้ไม่รู้เลยค่ะไม่ได้รู้ detail อะไรเลยว่าไปยังไงกับใครเพราะว่าอย่างที่บอกว่ายังไม่ได้คุยยังไม่ทันได้แซวด้วยเลยไม่รู้เลยว่าอะไรยังไง
แต่เขาก็จะมีข่าวแบบจับโยงไปกับการมีออกเดทคนนั้นคนนี้จริงๆเราเคยพอเห็นข่าวตรงนี้บ้างไหมคะกับเพื่อนเรา
เห็นข่าวอยู่ค่ะเห็นข่าวรอบตั้งแต่สักพักหนึ่งแล้วล่ะค่ะ
อืม
ก็เห็นเป็นกระแสในโซเชียลแต่ก็ ยังไม่ได้ถามอะไรเพราะเดียรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวเขาเดียก็ไม่อยากที่จะไปทำให้เขาลำบากใจในการที่จะต้องตอบหรือว่าบางทีเขาอาจจะมีเรื่องเครียดอยู่แล้วเดียว่าแค่ทัวร์คอนเสิร์ตก็เครียดแล้วนะแล้วก็เหนื่อยมากๆแล้วเราก็จะเป็นการคุยแบบให้กำลังใจ
อ่า อ่า
support ว่าสู้ๆนะวันนี้คอนที่ไหนประเทศไหนบ้างเป็นอย่างนั้นมากกว่า
ปกติเรามีมาปรึกษาพูดคุยกันเรื่องหัวใจตามภาษาสาวๆมาแกงเพื่อนสาวอะไรอย่างนี้
ไม่มีนะเออแปลกดีหรือว่าตอนจังหวะเจอกันเพื่อนๆทุกคนเยอะก็จะคุยแต่เรื่องเฮฮาที่แบบเบาสมองกันเลยไม่ได้มีเรื่องนี้เลยอะค่ะ
อ่า อ่า อ่า
แต่ส่วนตัวก็คือแบบว่าเชื่อมั่นในการดูแลตัวเองของลิซ่าเนาะการตัดสินใจของเขาทุกอย่าง
เชื่อมั่นค่ะเดียคิดว่าเขาโตแล้วเดียคิดว่าเขาโตแล้วเขาคิดมาถี่ถ้วนแล้วในการที่เขาจะทำอะไรหรือว่าจะลงรูปอะไรเดียรู้สึกว่าให้เกียรติเขาแล้วก็รักในตัวตนที่เขาเป็นกันดีกว่า
แล้วเชียร์อยากให้เพื่อนเราเปิดใจค่ะเพราะว่าก็เพราะเรามีแล้วไงเพื่อนเราก็ควรจะต้องมีไหมอะไรอย่างนี้
ก็ เชียร์ไหมเหรอ ให้กำลังใจรักใครแล้วก็รักด้วยอยู่
เออ
เอ
แล้วเป็นอย่าง
เพราะหลาย
อ
นั้นไปดีกว่า
คนแซวว่าแบบเอ้ยปีนี้ลิซ่าดูเป็นสาวละออร่ามีความ
ใช่เป็นสาว
ใช่
รักละอะไรอย่างงี้เออ
ธรรมดาค่ะผู้หญิงสวยก็ธรรมดาที่จะต้องมีข่าวอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติหมายถึงว่าแบบเขาก็ต้องมีคนเข้ามาชื่นชอบเขาเยอะเดียคิดว่าเขาเลือกได้อีกเยอะ
เอ อ เออ
ระดับนี้
แต่ใน ฐานะที่เราสนิทกันถ้าเพื่อนเรามีความรักเราสามารถจับผิดได้เลยไหมว่าไม่ปกติและในภาวะนี้อะไรอย่างเงี้ย
นี่ถามเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวโดนคอมเมนต์ลงนะเนี่ย <laughs> จับผิดได้ไหมไม่ได้เดียเป็นคนจับผิดคนไม่เก่งเลยไม่เก่งเลยไม่เก่งเลย
เออ ก็ให้ลุ้นกันไปเรื่อยๆกันไปอย่างนี้
ใช่ค่ะให้กำลังใจเขากันไปดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวว่ารออัปเดตอะไรที่มันจากปากเขากันดีกว่า
อ่าได้เลยอ่ะที่เรื่อง
อ่าเดียน่าคนยังแซวเรากับพี่โป๊ปอยู่พอเราแบบไม่เปิดตัวว่าเรามีคนคุยอะไร
กับพี่โป๊ป มี
แซวเรื่องอะไร
อย่าง
มันมีรูปที่หนูไปถ่ายแล้วมีพี่โป๊ปอยู่นั้น
คะ
ทานข้าว
ด้วย
อ๋อ กินข้าวก็คือว่าจริงๆแล้วอะค่ะเป็นคุณหมอที่ทำดูแลรักษาหน้าให้เราที่คลินิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือว่าทุกคนน่ะดาราทุกคนที่ไปทำก็คือหมอชวนกินข้าวแล้วค่ะแล้วก็เนื่องในโอกาสวันเกิดของเดย์กับพี่มิ้นท์คือเกิดเดือนสิงหานี้เหมือนกันก็เลยชวนมากินแล้วก็เหมือนพี่ป๊อปก็รู้จักทั้งเดียและพี่มิ้นท์เขาก็เลยชวนมาด้วยแล้วแกก็ดันว่างพอดีก็เลยได้มีโอกาสมากินข้าวร่วมกันเท่านั้นเลยอะค่ะ
อ่า คนก็ยังแซวยังเชียร์อยู่
หรอ
ทั้งๆที่รู้ว่าเราก็มีเจ้าของแล้วอย่างนี้
เขาบอกว่าเอ๊ะพอเดียน่าไม่เปิดตัวหรือจะ
อาจจะเพราะว่าเคยเล่นละครด้วยกันแหละค่ะเล่นละครกับพี่โป๊ปมาก่อนเขาก็เลยเหมือนกับ อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเห็นเคมีอย่างงี้มากกว่าเนี่ยเดียร์ว่าน่าจะเป็นในมุมนั้น
คนแอบไปคิดว่าที่เรายังไม่เปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า จะมีโป๊ปอยู่หรือเปล่าอี
ไม่มีไม่ใช่หรอกค่ะจริงๆก็เป็นเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างงี้มากกว่าแค่เราอาจจะแบบไม่อยากจะเปิดอยากให้ความเป็นส่วนตัวกับคนของเราด้วยประมาณอย่างนั้น
ก็คือกับพี่โป๊ปหมดสิทธิ์ลุ้นเลยใช่ไหม
พี่ชาย
ไม่มีลุ้นเพราะเรามีตัวจริงแล้วไง
เอาใจเก่งพี่รอเปิดตัวอยู่นะจ๊ะ
เหรอคะ
ตัวจริงนะจ๊ะ
พรุ่งนี้วันเกิดพร้อมลงรูปเปิดตัวเลยไหมคะ
เออ
ไม่ ยังไม่มีรูปเลยจะลงเลยค่ะแม่ตอนนี้
ทำไมอ่ะ
ลงรูปวันเกิดตัวเองเดี่ยวๆไปก่อนยังไม่มีแผนจะเปิดตัว
เธอ 3 ปีต้องมีรูปคู่มาแชร์กันบ้างแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าให้คนเห็นรูปเราไปก่อน คนอาจจะยังไม่อยากเห็นรูปแบบเปิดตัวก็ได้
อ่ะพี่อยากเห็นจัง
จริงเหรอเดี๋ยวแอบส่งให้ดู
เออ พูดแล้วนะโอเคขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ